มองอะไรอยู่ มองหน้าฉันอยู่เหรอ เขินนะ
เปล่ามองเครื่องฟอกอยู่ นั่งกี่ครั้งก็รู้สึกดีตลอดเริ่มชอบการนั่งรถมานานละ ปกติจะไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่าแพ้อากาศในรถ มีแต่ครั้งนี้แหละ ที่นั่งแล้วสบาย หายใจสะดวกมาก
ก็คงเป็นเพราะรุ่นนี้แหละ เครื่องฟอกอากาศในรถ Conoco C6 Pro ดีไม่จกตา กรองได้ทั้งฝุ่น ขนาดเล็กขนาดใหญ่ ควันรถควันบุหรี่ และสารก่อภูมิแพ้ รวมไปถึงไวรัส กรองได้ไว ทันใจสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ด้วยครับ
ดีเหมือนกับเธอเลยเนาะ
ดียังไงนะครับ
ก็เครื่องฟอกดูแล และใส่ใจต่อคนใช้และคนรอบข้าง เหมือนเธอ ที่มีเครื่องนี้ติดรถไว้ ทุกคนชอบการเอาใจใส่ โดยไม่ต้องร้องขอ มันรู้สึกสำคัญ โดยไม่ต้องพยายาม สั่งซื้อได้ช่องทางไหนบ้าง
ถ้าอยากได้เครื่องนี้ไว้ป้องกันหรือดูแล สั่งซื้อได้ง่ายๆ บอกพิกัดให้เพียงจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลย ใครที่ดูคลิปนี้อยู่พิเศษสุดๆ เราจัดโปรให้ลด 1,000 ไปเลย จากปกติ 3,990 บาท เหลือเพียง 2,990 บาท กดเลยครับ